เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดู สวนทองหลางอีกสวนหนึ่งราชบุรีนะครับอำเภออำเภออะไรครับปากท่ออำเภอปากท่อนะครับ
ปากท่อครับปากท่อครับตำบลยางหัก
ตำบลยางหักนะครับเดี๋ยวจะมาสวนลุงเชี่ยวนะครับ
อืม
แล้วมาดูการใช้ประโยชน์ส่วนต่างๆของทองหลางนะครับ สวนลุงเชี่ยวเนี่ยก็ได้มีการใช้ทองหลางปลูกร่วมคือนำประโยชน์จากทองหลางไปส่งเสริมเกื้อกูลพืชอื่นๆนะครับเราก็จะเห็น
ครับ ครับ
ทางสวนได้มีใช้คือใช่ไหมครับเอามาเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอ่าเอาใบเลี้ยงจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แล้วก็รากเป็นไรโซเบียมดึงธาตุอาหารเก็บน้ำนะครับเอากิ่งมาป่นทำวัสดุเพาะ
ครับ ครับ
นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะมาดูว่า เวลาเราจัดการเนี่ยการจัดการก็มีสองวิธีนะฮะ วิธีหนึ่งก็คือย่อยเนาะทางเดิมสวนใช้วิธีการย่อยนะแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยความพรุนมันสูงมากเราเห็นไหมอันเนี้ยกิโลครึ่ง อันเนี้ยครึ่งกิโล งั้นความพรุนมันสูงมันเหมือนอะไรครับมันเหมือนถ่านที่มีอากาศเยอะนะครับแล้วก็มีจุลินทรีย์เยอะนะครับ
อืม
แต่เวลาย่อยมันย่อยทั้งหมดเลยมันไม่เหลืออะไรไว้เอาไปใช้ได้นะเดี๋ยวเรามาแช่น้ำดูนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูการแช่น้ำดูทั้งทั้งสองอันพร้อมกันนะครับเห็นไหมครับนะครับอ่ะ
ครับอืมครับ อืม
ลองดูเนาะ
ครับอันนี้เท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้โลครึ่งอันนี้ครึ่งกิโลวาง
ครับ ครับ ครับผม
อ่ะ เห็นลักษณะการลอยของน้ำไหมครับแสดงว่าความหนาแน่นทำไมครับ
อันนี้มากกว่า
อ่าความหนาแน่นมากกว่าเนาะอันนี้ถ้าเราถ้าเรากดลงเนาะครับจะขึ้นฟองไหม
ครับ ครับ
อ่าอันนั้นไม่น่าขึ้นแล้ว อันนี้คือลักษณะความพุนที่เราเห็นเลยนะครับเนี่ยว่าพอฟองมันจะขึ้นเรื่อยๆๆไปเรื่อยๆอ่าน้ำไปแทนที่
ครับ แสดงว่าน้ำมันเข้าไปในครับ ครับ
คุณคุณสมบัติอย่างเงี้ยถ้าสมมติเราฝังลงไปในดินจะเกิดอะไรขึ้นครับเก็บน้ำได้เก็บจุลินทรีย์ได้
ครับ
คือถ้าภาษาในทางการก็คือโครงสร้างทางฟิสิกส์นะครับทางกายภาพดีเนาะอ่ะสมมติสมมติเอาคร่าวๆก่อนแล้วกัน
ครับ
นะครับเราจะได้เห็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราลองดูน้ำหนักเนาะสมมติอย่างนี้นะประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับอ่ะ
เพิ่มขึ้นอีกประมาณเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
จากครึ่งกิโลเนาะขึ้นมาเป็นโลนึงเพราะฉะนั้นทำไมครับถ้าเราใช้วัสดุอย่างเงี้ย
ครับ
ที่มีความพุนสูงเนาะแล้วตัวมันมีธาตุอาหารเนี่ย เวลานำไปใช้ประโยชน์ permaculture อย่างประสิทธิภาพสูงอ่าพี่ดนลองทำอย่างนี้ได้แทนที่จะย่อยเนาะตัดอันเนี้ยเป็นท่อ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 น
ครับ ครับวาง
แล้วก็ทุเรียนเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วรดน้ำให้มันกิน
ครับ
อันนี้ดีกว่า
เพราะอะไรครับ
ก็อากาศมันเยอะกว่า
โอ้
หลักการนะคือทำนี่คือปลูกทองหลางปุ๊บเนี่ย ถ้ามันโตเร็วเนาะแล้วเราตัดปุ๊บแล้วก็จะตัวเนี้ยมาหมัก ทำนะครับ ให้มันปลดปล่อยทั้งธาตุอาหารทั้งจุลินทรีย์แล้วก็ได้มีอากาศ
ครับ ครับ
คืออากาศเข้าทางรากนะเพราะฉะนั้นไอ้นี่ทำไมครับย่อยไปเรื่อย
อืม ครับอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่นพดล เล่าเรื่องทองหลางการระบบนิเวศ
ครับ ครับ
แล้วก็อาจจะเล่าได้สองประเด็นนะครับ
ครับ
ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องความความชื้นสัมผัส
ครับในอดีตพื้นที่แปลงนี้ร้อนมากร้อนแล้งคือหนึ่งจะร้อนมากอุณหภูมิจะร้อนแรงมากนะครับแล้วก็เออเริ่มแรกเนี่ยครอบครัวส่งทองหลางมาปลูกก่อน เพื่อปรับโครงสร้างจากร้อนแล้งไปร้อนชื้น นะครับเพราะตอนนี้คือตัวสังเกตได้คือตัวนี้ ตัวนี้จะบ่งบอกว่าถ้าเกิดมันร้อนแรงเนี่ยอุณหภูมิมันจะไปที่หกสิบองศาเซลเซียส อยู่หน้าแล้งหกสิบองศาแต่ทองหลางเนี่ยพืชที่อยู่โคนทองหลางจะเหลืออุณหภูมิที่สามสิบห้า ไม่เกินสี่สิบ สามสิบห้าอยู่ในเกณฑ์นี้ครับเช้าเช้าจะอยู่ยี่สิบเพราะฉะนั้นอากาศไม่เหวี่ยงมาก คืออันนี้คือตัววัดความชื้นสัมผัสเออตอนนี้ความชื้นสัมผัสตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเอออุณหภูมิต่ำเนี่ยความ ว่าเออความชื้นผมขึ้นมาขึ้นมาสูงขึ้นมาสูงขึ้นความชื้นจะขึ้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะตัวนี้ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นความชื้นจะตามมาที่ แปดสิบถึงเก้าสิบ ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นเนี่ย นะครับความชื้นผมต่ำแล้วแล้วก็ถ้าเกิดเอ่อตอนที่โคนทองหลางอุณหภูมิผมต่ำ ความชื้นผมขึ้นสูง นะครับอุณหภูมิสูงเอออุณหภูมิต่ำความชื้นสูง อุณหภูมิสูงความชื้นต่ำ มันมันสัมพันธ์กับทองหลางทองหลางจะเก็บความชื้นสัมผัสให้ในอุณหภูมิ
สรุปก็คือถ้าเป็นธรรมชาติทั่วไปเนี่ย ถ้าอุณหภูมิสูงจะดึงความชื้นในในดินขึ้น
ครับ
แต่ถ้ามีทองหลางเนี่ยพออุณหภูมิสูงปุ๊บทองหลางจะไม่ให้ปล่อยปล่อยน้ำแต่ถ้าขณะอุณหภูมิต่ำปุ๊บเนี่ย
ครับ
เหมาะกับการสังเคราะห์แสงมันจะปล่อยความชื้นขึ้น
ครับ
ก็คือทองหลางทำหน้าที่เป็นเหมือนกระดาษป้องกันคุ้มกันอ่าประมาณนี้นะ
ครับ
คือพืชเนี่ยจะมีช่วงที่เหมาะจากการสังเคราะห์แสงอยู่ช่วงหนึ่ง นะครับถ้าอุณหภูมิสูงเกินไปเนี่ยก็สังเคราะห์แสงไม่ดี อันนี้การสังเคราะห์แสงทุกครั้งที่สังเคราะห์แสงจะต้องใช้น้ำด้วย อันนี้ถ้าสมมติทองหลางมาช่วยนี้ก็ทำให้พืชทำไมครับสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะครับอันนี้ที่ที่พี่ก็จะอธิบายนะครับอ่ะ
ครับครับ ครับอันนี้แล้วก็รากระบบรากเป็นอย่างนี้ครับระบบรากมันเนี่ยครับระบบรากเขารากตรงนี้ไปหาน้ำนะครับหาน้ำให้รากเขาจะเก็บน้ำให้แล้วก็ส่งมาให้ต้นเพราะฉะนั้นไอ้ความชื้นที่ขึ้นต้น ขึ้นใบขึ้นรากจะมีมากขึ้นแอเรียตรงนี้ก็จะชื้นหมดครับ จะชื้นชื้นที่เหมาะสมกับพืชเหมาะสมจุลินทรีย์อยู่ใต้นี้ อยู่ใต้พื้นพื้นรากเนี่ยครับเขาอยู่สบายเพราะฉะนั้นเขาก็ทำหน้าที่ขยายเผ่าพันธุ์เอ่อย่อยนะครับนั่นคือระบบเขาแล้วปลายน้ำเนี่ยพอรากทองหลางเนี่ยพอมันอยู่โคนๆจะเห็นว่ามันจะเริ่มดินมาเกาะแล้ว นั่นคือเออเขาตาย เป็นฮิวมัสเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เพราะนั้นการปลูกทุเรียนเออผมก็จะปลูกโคนทองหลางใกล้ๆทองหลางเพราะฉะนั้นนะผมไม่ต้องซื้อปุ๋ย เพราะมีการเอาดินผมไปตรวจที่กองเทคโนโลยีชีวภาพดินเนี่ยตรวจแล้วเจอ เอ็น พี เค ครบจากจุลินทรีย์ความยาวของรากโทษอาจารย์วิโรจน์นะครับเดี๋ยวดูความยาวของรากครับ อันนี้คือความยาวของมัน อันนี้คือมันเข้าไปหาน้ำนะครับในท่อน้ำผมแล้วออกมาครับเนี่ยดูความยาวของมันนะครับเนี่ย โทษนะครับเออนี่หัวมัน นะครับในหางมัน
อือฮึ
นั่นหางมันครับนี่หัวมันครับ ต้นนี่นะครับนี่ความยาวของมันครับมันอัศจรรย์ไหมครับเนี่ย นี่คือมันทำหน้าที่นะครับ ในระบบนิเวศ
อืม
แต่อันเนี้ยผมไปรื้อท่อมามันกินน้ำในท่อผมหมดเลย แล้วมันไปให้ต้นแม่มันนะครับนี่คือความยาวของมันนะครับ
นะครับ
ครับผม
หลักการก็คือรากเนี่ยเหมือนมีกองชลประทานอยู่กอง
ฮะ อ่า
ทำหน้าที่ขนส่งน้ำ
ครับ
อันนี้รากทองหลางเนี่ย ไกลมาก
ครับ
ถ้ามันถ้ามันรอดนะ
ครับ
มันก็วิ่งไกลเคยไกลสุดกี่เมตรครับ
ยี่สิบเมตรครับ
ยี่สิบเมตร
ครับ
นะมันก็วิ่งไกลอันนี้วิ่งก็ส่งไปเรื่อย
ครับ ครับ
อันนี้เทคโนโลยีส่วนที่เนี่ยก็จะพิเศษนิดนึง ก็คือปกติพืชกับพืชเนี่ยมันมันแชร์ความชื้นกัน
ฮะ
สมมติเราปลูกถ้าสมมติมันยี่สิบเมตรแล้วปลูกทองหลางทุกๆยี่สิบเมตร พอรากกับรากมันแตะกันมันก็จะส่งน้ำเป็นท่อวิ่งไปเรื่อย
ครับ
งั้นเขาก็เลยใช้เทคนิคเนี้ยเวลาเอาน้ำจากที่ต่ำขึ้นที่สูงเนี่ยเขาก็ปลูกทองหลางเป็น เป็น step ไปเรื่อย
ครับ
เพื่อให้ลำเลียงปุ๊บมันก็จะชื้นเป็นแถวไล่ไปเรื่อย
ครับ
วิธีของพืชป่าส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการช่วยกันอย่างนี้นะ
ครับจริงๆแล้วมันเป็นพืชตระกูลถั่ว ทั้งต้นมันสามารถสร้างสร้างสร้างหน่วยที่ได้หมดเลยใบมันหน้าที่สังเคราะห์แสงจากอ่าจากจากจากแสงแดด เออแล้วก็อาหารลงดินอย่างต้นนู้นโทษจันนู้นในกระกระบอกสีฟ้านะครับตรงนั้นนะครับกระบอกสีฟ้านะครับ อันนั้นคือ เออใบเนี่ยมันสังเคราะห์แสงแล้วก็อยู่กับน้ำไม่ต้องการดินเลยมันอยู่ได้ไม่ตายอันนี้ประมาณสามอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็มีโปรโมโซเบียมอยู่เป็นตัวรากถั่วเห็นชัดเจนตรงนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่ว่าใบมันสังเคราะห์แสงแล้วก็ลงมาที่ราก พอรากเสร็จแล้วมันก็หมุนเวียนตรงนี้นะครับมันไม่เดือดร้อน แต่ถ้าทองหลางพันธุ์อื่นไม่ได้ มันทำหน้าที่อย่างนี้ไม่ได้ครับ อันนี้มันไม่ต้องการดินมันก็อยู่ได้ไม่เดือดร้อนอยู่แช่น้ำเป็นปีมันก็ไม่เดือดร้อนมันก็อยู่ได้ครับ
เนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยต้องเลี้ยงดูให้มันรอดก่อนเนื่องจากรากมันยาวเนี่ยอนาคตมันก็หาน้ำเก่ง
ฮะ ครับ
แต่ถ้าตอนแรกมันไม่รอดเนี่ยมันก็คือไม่รอด
ฮะ ครับ
แต่ต้องอธิบายอย่างนี้ด้วยพี่นะ ถ้าเอาไปตายนี่แปลว่ามันตายก่อนแต่ถ้ามันรอดก็คือมันอยู่ได้แล้ว
ครับ ครับ
แต่ถ้าตอนแรกมันไม่รอดมันก็คือไม่รอดนะก็คือช่วงแรกก็ดูแลมันนิดนึง
ครับ ครับ
เหมือนเด็กเล็กนะเลี้ยงให้มันโตหน่อยเพราะมันโตแล้วทนอ่า
ครับ
ต้องเดี๋ยวคนฟังแล้วเข้าใจผิด
ครับผม
ว่ามันทนแต่แรกไม่ใช่
ไม่ใช่ครับต้องไปปรับให้มันปรับตัวเองกับพื้นที่
อ่า อ่าให้มันอยู่ได้ก่อนถ้ามันโตแล้วเนี่ยรากมันยาวอย่างเงี้ยมันทนคือจริงๆเนี่ยเราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าถั่วเนี่ยพืชตระกูลถั่วเนี่ยแต่ก่อนเรารู้จักปอเทืองไหมครับเคยได้ยินปอเทืองไหม
นะครับ ครับ อืม
ปอเทืองทำไมไถกบเนาะ ถูกไหมครับแต่ไอเนี้ยปอเทืองก็คือพืชตระกูลถั่วนะครับ เขาก็ปลูกเพื่อไถกบใช่ไหม แต่มันคือต้นเล็ก หลักการเดียวกันนะต้นเล็กไอเนี้ยมันก็คือ พืชตระกูลถั่วเหมือนกันแต่มันคือถั่วยักษ์ งั้นหลักการเนี่ยมันก็คือเหมือนกันเลยก็คือเอาลำต้นน่ะ มาเป็นอาหารต้นไม้นะครับเพียงแต่ไอเนี้ยจำนวนผลผลิตมันเยอะกว่า ถ้าเทียบกับสัดส่วนเนาะสมมติเราจะปลูก ปอเทืองให้ได้หนึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะ กับไอเนี้ยหนึ่งกิโลเนี่ยถ้าต้นใหญ่ไอนี้กลับเป็นได้เยอะกว่า อันนี้วิธีการที่ต่างกันนะยังไม่รวมรากนะครับรากทองหลางเนี่ย มันก็มีเกิดมีตายมีเกิดมีตายมันก็ตัวมันก็สะสมปุ๋ย เนาะเคยมีคนคำนวณตัวเลขผมจำไม่ได้ว่าปีหนึ่งมันให้ สองตันหรือเปล่าไม่แน่ใจไอ้ไอ้ใบที่ตกเนี่ย
ครับครับ ครับ
ไร่หนึ่งประมาณสองตันเลยนะ อันเนี้ยผมก็เลยมองว่าอ่ะคือตัวมันเนี่ยก็เหมือนปลูกปุ๋ยนั่นแหละ ก็มีต้นปุ๋ย
ครับ
แต่เป็นต้นปุ๋ยที่ปลูกทีเดียว ไม่ได้ปลูกแล้วปลูกอีกปลูกแล้วปลูกอีก
ครับ
ปลูกทีเดียวคือถ้ามันรอดนะอ่า แต่ถ้าไม่รอดก็คือจบเหมือนกันแหละนะครับอันนี้ถ้าเทียบการประหยัดเนี่ย
อืม
ระหว่างเราปลูกแล้วก็ไถกบกับปลูกทีเดียวแล้วก็เก็บมันมาใช้ตลอด
ครับ
มันก็จะต่างกันก็คือเป็นเทคโนโลยีที่ประหยัดสุดแล้วกัน
ครับ
ในในมุมนึงก็คือทำไงให้เราต้นทุนประหยัดที่สุด นะครับ เนาะยกเว้นว่าเรามีเงินเยอะนะคิดอีกเรื่องนึง
<chuckles>
นะโอเค
ครับคือส่วนที่เอ่อต้นทองหลางหนึ่งต้นเนี่ย เอ่อพืชบริวารรอบๆมันน่ะได้ถึงหกเจ็ดอย่างนะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูต้องไปดู
ครับอย่างนั้นนะครับมีบริวารขึ้นให้ชัดเจนครับพืชบริวารขึ้นมันมันก็ไม่เดือดร้อนต้องใช้ปุ๋ยแล้วก็มันอยู่ปกติออกดอกออกผลปกติครับ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เนาะถ้ามีโอกาสให้พี่พาไปดู
ครับ
อ่าคือรากปมทองหลางเนี่ยเดิมเนี่ยเราเราเรียกมันว่าไรโซเบียม
อืม
แต่มันมีจุลินทรีย์อีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่ไรโซเบียมเนาะ
ครับ
เราเรียกไรโซแบคทีเรีย คือไรโซเบียมเนี่ยจะจะเข้าเฉพาะตระกูลถั่ว แต่ถ้าไรโซแบคทีเรียเนี่ยไม่เลือก
อืม
ไม่เลือกเนี่ยเราจะเห็นอะไรรู้ไหมครับ เกาะพริกไทยจะเห็นพริกไทยรากปม
อืม
เกาะขนุนเห็นขนุนรากปม
ใช่ครับ
อ่ะวันนี้นะรบกวนพี่นะพาไปเห็นพริกไทยรากปม
ครับ
ไอ้คำว่าพริกไทยรากปมเนี่ยมันเป็นการปลดปล่อยจุลินทรีย์ไรโซแบคทีเรียเนี่ย
ฮะ
เข้าไปแน่นอนไม่ใช่ไรโซเบียมเพราะไรโซเบียมเนี่ยเข้าเฉพาะตระกูลถั่ว
ถั่วครับ
พริกไทยไม่ใช่ถั่ว
ครับ
ขนุนไม่ใช่ถั่ว
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นพืชหลากหลายเนี่ยที่เกิดปรากฏการณ์ถ่ายถ่ายเทไรโซแบคทีเรีย ซึ่งอันนี้แหละที่เวลาเขาอยากได้เขาอยากได้ไรโซแบคทีเรียตัวนี้แหละ
อันนี้คือพืชบริวารนะครับตัวนี้นะครับ ที่เห็นว่าเออในทองหลางพริกไทยขึ้นนะครับเอ่อมีลูกมีเม็ดเห็นชัดเจนนะครับต้นที่หนึ่งนะครับทองหลางคือพริกไทยนะครับทองหลางต้นนี้ลากไปถึงยี่สิบเมตรตรงนู้นเลยครับเดี๋ยวไปดูรากกัน นี่ต้นนี้นะครับดูต้นนี้ไว้นะครับเอารากมานี่นะครับรากยากมันเนี้ยมันนี้นะครับ เนี่ยรากเขาเดินมาทางนี้เนี่ยรากเขาครับเนี่ยมาถึงนี่ครับ
เขาเขาเดินตามพี่ไปเลยใช่ไหม
อ่าครับเดินมาเลยครับเนี่ยเดินตามผมมาเลยครับเนี่ยรากนี่ยังไม่ถึงปลายนะครับเนี่ย
อะ
นะครับเนี่ยดูรากเขากี่กี่เมตรครับเนี่ย กี่เมตรครับเนี่ย นี่รากเขาเนี่ย เนี่ยรากเขาครับเนี่ย
อ่าเก็บรากไปให้ดูเลยนะ
เนี่ยรากเขาเนี่ยนะครับกี่เมตรครับตรงนู้นนะครับ
อืม
ประมาณยี่สิบเมตร สิ่งบ่งชี้ว่ามันมันมันวิ่งมาหากินน้ำไกล ยี่สิบเมตรกว่า มันมีกินนี่มันกินแอเรียหมดเลยครับ
อืมอืม ตรงไหนมีน้ำก็ไหลไปเรื่อยนะ
ครับแล้วก็เอาน้ำไปให้เขาด้วย
อ่าฮะ
เออพื้นที่ตัวนี้จะสูงนะ น้องต่ำมันจะเหินขึ้นเขาอ่ะอ่ะไปครับตรงนี้ครับ ดูความสัมพันธ์ของรากทุเรียนรากทองหลางนะครับ ตรงนี้ครับ เนี่ยครับ อันเนี้ย เอ่อความสัมพันธ์ของเขานะครับเนี่ย อันนี้คือรากทองหลางขาวๆเนี่ยครับเนี่ยรากทองหลาง รากทุเรียนเนี่ยครับเนี่ยทุเรียนเนี่ยทุเรียนจากต้นนะครับเนี่ย เขาสัมพันธ์เขาเขาเขาอยู่ด้วยกัน เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยรากทองหลางทุเรียนเนี่ยทุเรียนเนี่ยครับ อันเนี้ยอันนี้คือรากทองหลางรากทุเรียนนะครับนี่ทุเรียนนี่ทุเรียนเขาขาวแดงๆหน่อยครับแดงๆเนี่ยรากเขาเนี่ยเนี่ยรากเขาเนี่ย อันรากทองหลางที่มาจากต้นนู้นครับมันก็จะเลื้อยมาพาดทุเรียน นะครับพาดไปเลยครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยทองหลางเหมือนกันเขาไม่ได้เดือดร้อนนะครับอยู่ด้วยกันเนี่ยเนี่ยเขาอยู่ด้วยกันนะครับเนี่ย คือไม่แย่งกัน แถมช่วยเนี่ยดูใบบนต้นดูลูกบนต้น เขาให้ผลให้ลูกตลอดเวลานะครับเห็นสภาพแวดล้อมว่าธรรมชาติพืชมันขึ้นคุณเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยู่ใต้ใต้ใต้รากทองหลางคือทองหลางทุเรียนเนี่ยใต้ทองหลางคือจุลินทรีย์ที่ผลิตปุ๋ย ครับให้ เอ็น พี เค ครบกับต้นไม้โตปกตินะครับจริงๆน่าจะมีหลายธาตุ ซึ่งผมดูความสมบูรณ์ของทุเรียนเยอะมากขึ้นครับตรงนั้นมันมันไม่เคยยุ่งอะไรกับมันเลย แต่มันก็ให้ผลตลอดเวลาครับตรงนั้น คือ ง่ายต่อการเกษตรทุกคนสามารถทำได้หมดนะครับโอเคไปครับไปกันต่อครับดูปมดูปมชีวิตมีปม ครับไปดูที่มีปมเนี่ยครับ คือที่อื่นไม่มีปมนะที่นี่มีปมเนี่ยนะครับยกไปอย่าลากขาดครับตรงนั้นนะ
อ่ะอันเนี้ยจะได้ mark ไว้ว่าตรงเนี้ยผมหาให้เจอแล้ว
นะครับ เนี่ยนะครับ ครับที่มีปมเนี่ยเนี่ยเนี่ยปมมัน
คือเจอเจอในดินไม่เท่าไหร่อันนี้อธิบายว่าจุลินทรีย์ในลำต้นเลย
ครับ มีครับนี่ครับมีปม
สามารถสามารถให้
ทั้งต้นไม่มีนะในต้นไม่มีปมนะนี่ไม่มีปมนะเนี่ยไม่มีปมแต่นี่มีปมครับ ปมจากรากพริกไทยต้นนี้ครับ
เนี่ยเนาะก็คือเมื่อมันมีเยอะพอเนี่ยมันก็จะถ่ายไปให้คนอื่นได้
ครับ
นะครับอันนี้
คือคือคือสิ่งที่ที่อะไรที่เราเราไม่รู้ไงนะครับเป็นธรรมชาติเนี่ยนะคือลักษณะของเขาเนี่ยเป็นต้นแต่ว่าเขาเขามีอาหารให้ต้นไม้ครับ แล้วก็ที่แปลกอีกอย่างหนึ่งคือดูต้นทุเรียนทองหลางต้นนี้ครับ ต้นนี้ครับ ต้นนี้ใครว่ายังไงก็ตายไม่รอด แต่มันกลับรอดและมีลูกคือผมปลูกรักษาพันธุ์ไว้นะครับ เนี่ยอ่ะดูครับ ห่างประมาณสัก สักเมตรครึ่งสองเมตรไหมครับเนี่ย นี่ครับ เห็นไหมครับทางทองหลางทุเรียน พันสาวน้อยเรือนงาม
อ่าพี่ดนยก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 มืออีกรอบหนึ่งได้ไหมพี่ให้ให้ให้เห็นระยะหน่อย
ครับเนี่ยครับ ครับระยะเนี่ยครับเนี่ยเนี่ยชนชนกันมาดีเนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับ
เนาะเดี๋ยวเราเราเราดูให้เห็นถึงข้างบนเนาะ ว่า ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งยังโล่งอยู่
นะ
อีกอีกอ่าฝั่งเนี้ยมันยังโล่งอยู่ แต่แทนที่ทางที่ต้นทุเรียนจะเอียงไปหาแสงมันยังขึ้นได้ตรงๆเนาะ
ตรงๆได้ครับแล้วก็มีกิ่งแยงไปในต้นด้วยครับ
ก็คือ ก็คือลักษณะอย่างเงี้ยต่างหากนะที่เราอยากบอกว่าถ้าปลูกทองหลางแล้วทำอย่างเงี้ยก็เหมือนปลูกทุเรียนในร่ม
ครับ ครับปลูกทิ้งได้เลย
แล้ว แล้วดูพริกไทยถูกนี่แหละวิธีบอกว่า
ครับ
เนี่ยพริกไทยมหาศาล
ครับ และตัวต้นพริกไทยเนี่ยไม่ใช่ขึ้นต้นเดียวจะวิโรจน์นะครับมันมีกี่ต้นเนี่ยครับเนี่ยมันขึ้นเนี่ยผมแหวกให้ดูนะครับเนี่ยมันขึ้นไล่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 เวอร์ชันนะครับ อันนี้เวอร์ชันหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามเวอร์ชันสี่ห้ายันหกมันก็ขึ้นมาอ่อนๆนะครับเนี่ย หลายเวอร์ชันนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ยครับมันขึ้นกรอบพริกไทยไปเลย หลายเวอร์ชันหลายรุ่นนะ หลายรุ่นที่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 โตด้วยตนเองครับเนี่ยนะครับ ด้วยด้วยด้วยอะไรทองหลางต้นเดียวเนี่ย ถ้าเกษตรกรทำอย่างนี้ได้หนึ่งปลูกทองหลางหนึ่งต้นสองปลูกทุเรียนนะครับสามปลูกพริกไทยนะครับสี่ปลูกพืชพืชผักกูดโคนต้นทองหลางห้าเกษตรกรปลูกผักหวานป่าหกปลูกต้นเอ่อต้นผักเหลียง มันก็ขึ้นแอเรียนี้หมดเลยครับ เกษตรกรคนเดียวก็ทำพื้นที่แค่นี้แต่ก็มีของกินเหลือขายปุ๋ยไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องฉีดต้นไม่ตาย นี่คือนี่คือนี่คือธรรมชาติที่ผมได้มาครับแต่จริงๆแล้วว่าผมได้มากกว่านั้นคือความสุข